พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ลงพื้นที่ท่าตะโกดูประสิทธิภาพ ของการเปลี่ยนแปลงเส้นทางน้ำป้องกันน้ำท่วมพื้นที่เศรษฐกิจอำเภอท่าตะโก
ตอนนี้ก็หมายว่าระบายน้ำทำนบเนี่ยออกมาทางนี้
ได้เยอะเลยครับ
ได้เยอะเลยเนาะเนี่ยเข้าดีจังเลยเนี่ยวิ่งเฉียงไปเลยนะวิ่งเฉียงไปเลยเนี่ยดี มันก็ save ท่าตะโกได้อะ <laughs> บายพาสเนี่ยเอาไว้ช่วยตลาดท่าตะโกทำบายพาสเอาน้ำมาทางนี้ให้ได้มาก เราก็วางท่อเสร็จก่อนฝนเนี่ย วันนี้ก็ตามมาดูว่ามันทำงานโอเคไหม ก็สรุปโอเค มันก็จะเหลือไอ้เตาขนมจีนนะเตาขนมจีนที่ผ่านทำนบวิ่งตรงไปตลาดเลยนั่นน่ะเหลือนั้นอ่ะไอ้ส่วนที่แยกมาเตาขนมจีนที่แยกมาทางทำนบอ้อมทำนบมาเนี่ยนะ อ้อมทำนบมาเนี่ยมานี่หมดได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบ่งน้ำมาทางนี้ให้เยอะๆไอ้เตาขนมจีนที่วิ่งไปตลาดมันก็ได้ลดลง เดิมเนี่ยพอมันแตก มันแยกกันที่ทำนบปุ๊บเนี่ยมันวิ่งอ้อมมาแล้วมันไปเจอกันที่หน้าประตูอีก